กรณีศรีลังกาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนก็เปลี่ยนไปด้วยความรุนแรง เพราะว่าเป็นเรื่องของ ทมิฬพยัคฆ์ทมิฬกับสิงหลใช่ไหมฮะกลุ่มหนึ่งทมิฬก็เป็นฮินดู ส่วนสิงหลก็เป็นพุทธแต่แน่นอนมันไม่ใช่ศาสนาอย่างเดียวมันเป็นประเด็นปัญหาการเมือง
ครับ
คราวนี้สันติภาพก็เกิดขึ้นถึงแม้ที่มาของสันติภาพเนี่ยยังโต้เถียงกันเยอะว่ามันเป็นอาชญากรรมหรืออะไรเปล่าเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็จะครบรอบหนึ่งทศวรรษของสันติภาพที่เกิดขึ้น ถามว่าในในหนึ่งทศวรรษนี้เนี่ย ก็มีประเด็นปัญหาอื่นเกิดขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับสงครามกลางเมืองในสมัยก่อน เพราะฉะนั้นแล้วล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ยเชื่อได้ว่า น่าจะเป็นกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง ที่มีความคิดสุดโต่งนะครับซึ่ง มีการตีความมีความเชื่ออะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย ก็ได้กระทำการก่อการร้ายเกิดขึ้นเนี่ยนะดังที่เราทราบกันดีว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับซึ่งเป็น Easter Sunday ด้วยนะครับโจมตีหลายแห่งรวมไปถึงโรงแรมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทาง รัฐบาลศรีลังกาก็ แม้จะมีความขัดแย้งกันระหว่างประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยแต่มันก็มีฉันทานุมัติออกมาเหมือนกับเห็นพ้องต้องกันว่าผิดพลาดทางข่าวกรองอย่างรุนแรงนั่นก็คือมีหน่วยข่าวกรองเตือนแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ระมัดระวัง แล้วก็ระบบการประสานงานของข้าราชการเนี่ยทำอีท่าไหนไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยกลับไม่ไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยทีเดียวครับ
ถ้าพูดถึงเอเชียใต้โดยรวมๆฮะเรื่องของความรุนแรงหรือการก่อการร้ายเนี่ย ทิศทางมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
คือโดยรวมแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่า อังกฤษเนี่ย ทำให้เขาเห็นความเป็นประเทศของเขา ชัดเจนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีการแบ่งแยกและปกครอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอเชียใต้จึงหมกมุ่นอยู่ในการสร้างชาติเนี่ยเป็นเวลานานอยู่พอสมควร หลายอย่างก็เริ่มลงตัวขึ้นหลังจากสงครามเย็นเริ่มจบลงถูกไหมฮะ ทั้งนี้เนี่ยปัจจุบันก็จะมีภัยคุกคามแบบใหม่ๆมานะฮะ กรณีแบบไอซิสนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้เขาพูดกันมานานแล้วนะครับพูดกันที่ตึกนี้ด้วยว่า กำลังเคลื่อนมาทางตะวันออกมากขึ้นเพราะนั้นการโจมตี วัดของศาสนาพุทธในศรีลังกาเนี่ยนะครับที่ไม่กี่ปีมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะกรณีพุทธคยาและอื่นๆเนี่ยก็มีอะไรบ่งชี้อยู่ตลอดเวลาว่าเซลล์ที่มีความเชื่อแบบนี้เนี่ย มันกระจายนะครับแล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นองค์กรแบบที่สหรัฐอเมริกาบางครั้งเข้าใจว่า การจัดการในซีเรียและอื่นๆแล้วเนี่ยหลายอย่างจะจบไป เพราะว่าวิถีความคิดในการที่จะเข้าไปสู่ความสุดโต่งเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นได้ หลายคนมีการหล่อหลอมมีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่จำกัดอยู่ในหมู่ของคนยากจนไม่มีการศึกษาอย่างเดียวแต่แน่นอนประเด็นความยากจนความเหลื่อมล้ำอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นฐานสำคัญอยู่เพราะว่าล่าสุดชุดที่เข้าไปจัดการไปไปก่อการร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าเรียนนอกด้วยแล้วก็เรียนระดับสูงด้วยนะครับรวมไปถึงวิศวกรรมศาสตร์กฎหมายและอื่นๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า มีนัยยะมีอุทาหรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรฮิงญาในพม่านะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเชื้อเพลิงนะครับที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าไปสู่สิ่งเหล่านี้ได้แล้วทั้งหมดเนี่ยจะบั่นทอนการอยู่ร่วมกันโดยสันตินะซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ชุมชนมุสลิมในศรีลังกาก็ผวามากนะครับว่าตัวเองนั้นจะถูกรังเกียจหรือถูกแก้แค้นนะครับ ทางรัฐบาลก็ค่อนข้างออกมาจัดการอะไรได้ดีเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่ ทางรัฐบาลที่ปิดสื่อสังคมหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายมากกว่านั้น แต่ ชุมชนมุสลิมก็ได้รับผลกระทบแล้วตอนนี้จะยื่นมือเข้าไปช่วยอะไรก็ ถูกปฏิเสธนะฮะแล้วบอกว่าให้อยู่เฉยๆดีกว่าอะไรทำนองนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่ที่ทางฝั่งเราเนี่ย ก็ก็ควรที่จะติดตามเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะฮะเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นในบ้านเราด้วยนะครับ